สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะครับ3คู่ชูชื่นวิเคราะห์ฟุตบอลแบบจัดเต็มทางแฟนเพจอย่างนี้รวมไปถึงกลุ่มและที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ก็แอดกันไปได้เลยนะครับค่ำคืนวันเสาร์ครับฟุตบอลที่เรารักกลับมาแล้วครับและนี่คือลีกใหญ่ของยุโรปด้วยบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ 2 ทุ่มครึ่งมาดูกันเลยครับอันดับ3อาร์เบไลป์ซิกครับเปิดบ้านพบอันดับ8ฟรายบวกนะครับไลป์ซิกก่อนจะเบรกไปเนี่ยชนะ3เสมอ2จาก5เกมหลังสุดไม่แพ้ใครนะส่วนฟรายบวกชนะ2เสมอ1แพ้2ครับ Head to Head การเจอกัน5นัดหลังสุดเนี่ยฟรายบวกชนะ3ไลป์ซิกชนะ2คู่นี้บอกให้นิดนึงว่าเจ้าบ้านชนะรวดตลอด5เกมที่ผ่านมาที่พบกันโดยตรงนะครับตัวผู้เล่นครับไลป์ซิกวันนี้ใช้ไดโยอุปาเมกาโนมาเชลซาบิเซอร์และติโมแวนเนอร์ศูนย์หน้าเนื้อหอมส่วนฟรายบวกครับมีฟิลิปไลฮาร์ดครับโรบินคอชแล้วก็เนลเปเดอร์เซนนะครับคู่นี้ไลป์ซิกครับเล่นในบ้านบังคับชนะ2สกอร์แฟนๆถึงจะเฮ1สกอร์ไม่เพียงพอนะซึ่งดูแล้วพวกเขาน่าจะเก็บพลังไว้นานแล้วครับเกมนี้นี่เล่นในบ้านด้วยกลับมาแบบนี้เนี่ยแม้จะเป็นการแข่งแบบปิดแต่สภาพสนามทุกอย่างเข้าทางเขาหมด1ประตูจะได้มองว่าน่าจะมีพร้อม3แต้มลุ้นสกอร์ขาดซึ่งโอกาสเกิดขึ้นมีสูงเลยมองเจ้าถิ่นครับอาเบไลป์ซิกครับ ต่อกันที่อันดับ14ครับอัลส์บวกครับเปิดบ้านพบอันดับ7วอฟบวกนะครับอัลส์บวกนี่5นัดก่อนเบรกนี่เสมอ1แพ้4ไม่ชนะใครเลยนะครับแถมเกมนี้เนี่ยไฮโกแฮริชครับกุนซือคนใหม่ของพวกเขาจะไม่ได้คุมทีมลงสนามด้วยเพราะดันไปแหกกฎ กักตัวนะอยู่ดีก็ออกไปซื้อยาสีฟันซะอย่างนั้นนะจากโรงแรมที่พักก็เลยทำให้ถูกแบนไปแล้วก็ต้องกักตัวไปนะส่วนวอฟบวกครับชนะ2เสมอ2แพ้1จาก5เกมล่าสุดนะครับ Head to Head ดีกว่าเล็กๆครับวอฟบวกทีมเยือนชนะ2เสมอ2แพ้1ตัวผู้เล่นครับอัลส์บวกวันนี้ใช้ราฟาเอลฟรัมเบเกอร์ครับดานิเอลไบเออร์และอันเฟรดฟินโบกาเซนศูนย์หน้าไอซ์แลนด์นะครับส่วนวอฟบวกมีจอห์นบรูคส์ แม็กอาโนแล้วก็วูดเวคฮอสนะครับคู่นี้วอฟบวกบุกไปเสมอไม่ได้เสมอไหลสุด1ข้างแต่ถ้าชนะสกอร์ใดก็ตามเฮลั่นๆเลยซึ่งจะทำดูแล้วอัลส์บวกไม่มีกุนซือแบบนี้ฟอร์มหลังก็ห่วยแตกสภาพจิตใจไม่ดีด้วยดูแล้ววอฟบวกบุกมาแบบนี้ สนามปิดไม่มีกองเชียร์มากดดันด้วย1สกอร์น่าจะพอทำได้มองทีมเยือนครับวอฟบวกครับ ปิดท้ายครับเวลาเดียวกันหมดเลยนะ3คู่ที่เจ๊ดำนำมาฝากกัน 2 ทุ่มครึ่งครับอันดับ16ครับฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟครับพบอันดับ18พาเดอร์บอร์นนะครับดุสเซลดอร์ฟชนะ1เสมอ2แพ้2ส่วนพาเดอร์บอร์น5นัดหลังสุดนี่เสมอ1แพ้4คู่นี้นัดแรกที่พบกันนะครับเป็นทางด้านของพาเดอร์บอร์นชนะมาได้ก่อน2-0ในบ้านตัวเองวันนี้ต้องมาเยือนดุสเซลดอร์ฟนะดูตัวผู้เล่นครับเจ้าถิ่นดุสเซลดอร์ฟวันนี้ใช้คานไอฮานครับเควินสโตเกอร์แล้วก็เคนานคารามานนะครับส่วนพาเดอร์บอร์นครับมีเซบาสเตียนโชลาวครับเซบาสเตียนวาซิเลดิสและเดนิสซาบานีนะครับคู่นี้ดุสเซลดอร์ฟเล่นในบ้านแค่ชนะแฟนๆเฮเลยแต่ถ้าเสมอนี่ ตัวชาครึ่งซีก ซึ่งเจ๊ดำดูแล้วโอกาสเสมอก็มีสูง แต่ยังเชื่อลึกๆว่า 1 ประตูเจ้าถิ่น น่าจะพอเบียดไหวพาเดบอร์นเองไม่เอาแล้วครับลุ้นลงไปเล่นในลีกา2ในซีซั่นหน้าค่อนข้างเต็มตัวแล้วเพราะนั้นวันนี้เจ้าถิ่น 1 ประตูพอทำได้มองไปที่ฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟครับสรุป 3 ทีมจะนำความเป้าบุนเดสลีกาเยอรมันค่ำคืนวันเสาร์แบบนี้นะครับอาร์เบไลป์ซิก วอล์ฟบวกและฟอร์ทูน่าดุสเซลดอร์ฟนะครับฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแหละที่ขึ้นหน้าจอก็แอดกันไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ